รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีคุณผู้ชมครับนี่คือ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์ พีรพลครับทุกคืนวันอาทิตย์คุณผู้ชมมีนัดกับผมที่นี่ช่อง สาม Variety นะครับช่อง ยี่สิบแปด หรือว่า สามสิบแปด กับเรื่องเจ๋งๆในวงการกีฬาครับวันนี้พิเศษที่สุดนะครับผมมีของขวัญนะฮะมาแจกคุณผู้ชมด้วยวงดนตรีที่ดังที่สุดวงหนึ่งในยุโรปวงดนตรีซึ่งถูกเชิญให้มาร้องเพลงในพิธีปิด ของกีฬาโอลิมปิกส์พวกเขาจะมาที่ประเทศไทยพวกเขาดังเพลงอะไรและทำไมนักกีฬาตัวพ่อตัวแม่ถึงชอบฟังเพลงของวงวงนี้ และวันนี้มีตั๋วมาแจกคุณผู้ชมด้วยนะครับอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของวงการบาสเกตบอลคุณผู้ชมตอนคนอายุ ยี่สิบ กว่ามันพลังเยอะ นักบาสซึ่งแจ้งเกิดหลายๆคนจนมีฉายาว่าสายการบินจนมีฉายาว่าครึ่งคนครึ่งความมหัศจรรย์ แต่เวลาผ่านไป สิบหก ปีคุณผู้ชมครับจากเด็กอายุ ยี่สิบ กว่าๆตอนนี้ก็มาเป็นเด็กโอ้โหไม่ใช่เด็กแล้วสิครับอายุจะ สี่สิบ แล้ว แต่ว่าเมื่อเขาไม่ได้สร้างความฮือฮาในการบิน เขาสร้างความฮือฮาได้จากอะไร คนอายุ สามสิบเก้า น่าคิดนะครับแต่ช่วงแรกคุณผู้ชมครับฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโรใกล้ที่จะเริ่มแล้ววันนี้ผมอยากให้คุณผู้ชมดูมากๆ เพราะว่าใครก็ตามผมว่าทุกคนแหละครับย่อมมีความท้อแท้อาจจะมีอุปสรรคอาจจะได้รับบาดเจ็บ วันนี้ ไม่กี่นาทีที่ผมจะนำเสนอจะเปลี่ยนชีวิตของคุณผู้ชมตลอดไป วันนี้จับตาดูให้ดีครบทุกรสชาติพูดถึงทีมชาติอังกฤษนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่คนไทยให้ความสนใจมากที่สุดแต่ทีมชาติอังกฤษไม่เคยคว้าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโรแม้แต่ครั้งเดียวแต่เขาบอกปีนี้ ปีนี้ จะไม่เหมือนปีไหนๆเพราะอะไร ดูกัน
ประเทศที่มีฟุตบอลลีกที่ดังที่สุด ประเทศที่คนไทยสนใจมากที่สุด แต่ทีมที่มีฉายาว่านี่คือบ้านของฟุตบอล นี่คือผู้บุกเบิกฟุตบอล แต่กลับไม่ค่อยชนะอะไรเลยแชมป์โลก World Cup ได้มาก็ ห้าสิบ ปีที่แล้ว ส่วนบอลชิงแชมป์ยุโรป หรือว่ายูโรที่แข่งกันมาตั้งแต่ ห้าสิบหก ปีก่อน ใครจะไปเชื่อว่ายูโรที่แข่งกัน สิบสี่ ครั้ง ไม่มีสักครั้งที่อังกฤษได้เข้ารอบชิง แต่ปีนี้โทษที ทีมชาติอังกฤษที่นำทีมโดยเวนรูนี่กองหน้าวัย สามสิบ แห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบคัดเลือกชนะ สิบ นัดรวด ซัดคู่แข่งไป สามสิบเอ็ด ตุ้ง และโดนยิงแค่ สาม ประตู ผ่านเข้าสู่ยูโรรอบสุดท้ายที่ฝรั่งเศส สง่าราวราชสีห์สามตัวบนเสื้อแข่ง ผู้จัดการทีมรอยฮอดจ์สันบอก คนก็พูดเหลือเกินว่าเราไม่เคยเป็นแชมป์ยูโร ผมรู้ไม่ต้องย้ำมาก อดีตที่ว่าเราไม่ชนะอ่ะผมไม่สน คิดถึงมันทำไม ในเมื่อเราดูไม่ดี ส่วนกัปตันทีมเวนรูนี่ที่ซัดให้สิงโตคำรามไปแล้ว ห้าสิบ ประตู เปิดใจกับเราว่ามันรอบคัดเลือกที่ลืมไม่ลง ผมซัดไปเจ็ดแล้วก็กลายเป็นดาวยิงสูงสุดในประวัติศาสตร์ของชาติตัวเอง มันฟินมาก ก่อนที่ผมจะทำลายสถิติ ก่อนลูกจุดโทษนั้นเนี่ยเสียวมาก แต่พอจบเกมผมภูมิใจอ่ะ อังกฤษในศึกยูโรครั้งนี้อยู่กลุ่ม บี ร่วมกับเวลส์ รัสเซีย และสโลวาเกีย จะเริ่มหรูจบแย่เหมือนทุกครั้ง หรือจะเริ่มเทพจบด้วยแชมป์อย่างไม่เคยมีมาก่อน สิบ กรกฎาคมก็รู้
พูดถึงทีมชาติอังกฤษครับพูดถึงกองหน้าคุณผู้ชมฮะเขามีกองหน้าเพียบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของเจมี่วาร์ดี้ดาวซัลโวสูงสุดจากเลสเตอร์มีเวนรูนี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีแฮร์รี่เคนกองหน้าจากทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์แต่คนที่ผมยกให้เป็นตัวพ่อประจำสัปดาห์นี้คือนักเตะซึ่งยังเจ็บอยู่ครับนักเตะคนนี้อยู่กับสโมสรลิเวอร์พูลอายุน้อยแค่ยี่สิบนิดๆแต่ว่าเมื่อไม่กี่เดือนก่อนเออซวยนะฮะเจ็บและเป็นการเจ็บตอนซ้อมซะด้วย หลายคนบอกงั้นจบการฤดูกาลนี้คงไม่ได้เล่นฟุตบอลยูโรคงจะไม่ได้ไปแต่แล้วอยู่ดีๆเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ฮะพี่แกกลับมาซ้อมเบาๆแล้วบอกว่าอาจจะกลับมาทันในช่วงท้ายฤดูกาลและอาจจะติดทีมชาติไปเล่นฟุตบอลยูโรก็เป็นไปได้ ทั้งหมดนี้ เกิดขึ้นมีคลิปคลิปหนึ่งคือเดี๋ยวนี้ต้องบอกนะครับว่าทางเมืองนอกเนี่ยเขาฮิตที่จะเอาคำคมในหนังเนี่ยนะฮะเวลาตัวละครในหนังพูดปลุกใจพูดคำคมโดนๆเขาก็ไปเอาคำพวกนี้มาแล้วมาตัดต่อให้เข้ากับวิดีโอบางคนเล่นเวทพยายามจะยกเวทแต่ขาดแรงบันดาลใจก็ถ่ายภาพตัวเองเล่นเวทนะฮะแล้วก็ไปเอาคำคมว่าถ้าอยากจะหุ่นดีถ้าเกิดไม่เหนื่อยจนตายอย่าเพิ่งถอดใจอะไรประมาณนั้น ล่าสุดนักบอลลิเวอร์พูลคนนี้ มีคลิปเหมือนกันครับเป็นคลิปตั้งแต่วินาทีแรกที่เขาเจ็บ แล้วเขาเอาคำคมจากหนังมาสร้างแรงบันดาลใจให้ เขากลับมาหลายคนบอกว่าโอ๊ยพักอย่างเงี้ยเจ็ดแปดเดือนแต่ว่าล่าสุดแค่ไม่กี่เดือนเองกลับมาซ้อมเบาๆได้ไอ้คำพูดโดนๆจากหนังไอ้ปรัชญาชีวิตที่ว่าใครก็ตามที่กำลังเครียดอยู่ณขณะนี้ดูฮะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าชีวิตของคุณนั้น มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเอง ว่าคุณจะรุ่ง หรือคุณจะร่วงคุณจะเป็นตัวพ่อหรือไม่ มันอยู่ที่ คนที่คุณเห็น ในกระจก ตัวคุณแล้วครับ แดนนี่ อิงส์คือกองหน้าทีมชาติอังกฤษที่เพิ่งย้ายจากเบอร์ลี่มาอยู่กับทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เปิดตัวสวยด้วยเล่นไปได้เพียงแปดนัดซัดไปสามลูกแต่ดวงคนจะซวยเนี่ยนะครับซ้อมอยู่เฉยๆก็เดี้ยงเข่าพังต้องพักอย่างน้อยเจ็ดเดือนแต่แล้วอยู่ดีๆผ่านมาแค่สี่เดือนเขากลับมาซ้อมเบาๆแล้วก็อาจจะกลับมาเล่นในช่วงท้ายฤดูกาลแน่นอนครับกำลังใจมันต้องดี แดนนี่ก็เลยโพสต์วิดีโอที่เขาตัดต่อเหมือนอย่างตัวอย่างหนังเนี่ยนะฮะที่มีเสียงคำคมปลุกใจจากหนังดังๆเป็นการส่งสัญญาณว่าเขากลับมาได้ด้วยคำคมแบบนี้เป็นการบอกแฟนลิเวอร์พูลว่าเขาจะกลับมาแข็งแกร่งกว่าเดิมลองดูคลิปนี้ลองฟังคำคมแล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยน
Let me tell you something you already know.
คุณก็คงจะ รู้
The world ain't all sunshine and rainbows.
แต่ขอบอกให้ฟังเต็มสองหูอีก
It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are,
ครั้งละกัน ชีวิตมันไม่ งดงามเหมือนแสงแดดหรือสายรุ้ง
it will
มันคือ พายุฝน
beat you to your knees and keep you there permanently if you let it.
โลกมืดมนสุดโหด ร้าย ไม่ว่าคุณจะแข็งแกร่งแค่
It ain't about how hard you hit.
ไหนแต่ไอ้โลกที่ไร้ความ เมตตาและ
It's about how hard you can get hit
ยุติธรรมนี้จะอัดให้คุณลงไป กองกับพื้น
and keep moving forward.
และเอาเท้าเหยียบหน้าคุณไว้
Keep moving forward.
ยกเว้นคุณจะลุกขึ้นมาใหม่ ชีวิตมันไม่เกี่ยวว่าคุณชกคุณเตะได้หนักแค่ไหนชีวิตมันคือคุณโดนชกคุณโดนเตะหนักๆแล้วคุณยังมีแรงลุกยังมีแรงเดินไปข้างหน้าได้หรือไม่
This is your moment. Moment. You gotta want it as bad as you wanna breathe.
ทุก ครั้งที่คุณเจอปัญหามองไปที่ไหนมันเห็นแต่ความมืดคุณสามารถสู้ด้วยการวิ่งถ้าไม่ได้เดินถ้าไม่ไหวคลานคลานไปยังอุโมงค์ที่มีแสงสว่างเราสามารถปีนหนีนรกได้ทีละมิลทีละเซนทีละเมตรทีละกิโลทีละไมล์แต่ใจมันต้องสู้
Only Ings in the box at the moment, but he'll get there! Oh, fantastic!
Period. I can't quit. I can't stop. I can't get tired. I can't give up. I can't give in.
คุณจะประสบความสำเร็จแน่นอนถ้าคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จเท่ากับร่างกายที่ต้องการลมหายใจเพื่อจะมีชีวิตต่อไป
Work while you wait. Perspective is everything.
ยอมไหมคุณต้องเหงื่อตกเลือดออกน้ำตาไหลหากคุณอยากเป็นสุดยอดคน
So I need you to work while you wait. I need you to work, but work on your focus, perspective.
ท่องไว้คุณจะต้องจัดไปหมดใจเพื่อเปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริงถามตัวเองสั้นๆง่ายๆสามคำอยากได้ไหม
You gotta immerse yourself in it.
สามคำสู้หรือไม่สามคำลุยสุดใจ
It's gotta consume you. You gotta do it over and over and over. You already in pain, you already hurt. Get a reward from it.
หากคุณต้องการประสบความสำเร็จเท่ากับคุณต้องการที่จะหายใจเพื่อที่จะมีชีวิตต่อไปใช่หรือไม่
That's gotta push you, and that's gotta elevate you, and that's gotta drive you.
เพราะสุดท้ายแล้วทุกความสำเร็จทุกความล้มเหลวทุกตำนานและก็ทุกปาฏิหาริย์อยู่ที่คุณ
I'm gonna show you how great I am.
โอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมครับตราบใดที่คุณต้องการความสำเร็จเท่ากับร่างกายต้องการลมหายใจคุณได้แน่ความสำเร็จนั่นคือปรัชญาทุกคนรู้หมดครับอยู่ที่คุณจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเอง ช่วงหน้ายังเหลืออีกคุณผู้ชมครับสุดยอดคอนเสิร์ตระดับโลกซึ่งจะมาเกิดที่ไทยผมมีตั๋วมามอบให้ด้วยรวมไปถึงสุดยอดนักบาสซึ่งอาจจะบินไปดังสวยๆเหมือนอย่างเมื่อสิบกว่าปีก่อนไม่ได้แต่สร้างความฮือฮาเสียงปรบมือเสียงแห่งความชื่นชมได้จากอะไรช่วงหน้า Sport Mafia กีฬาตัวพ่อ ที่เด็ด อีกเยอะฮะ ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free การบินไทย